Audio Jungle.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดให้ความรู้ การแจ้งบัญชีทรัพย์สินปปช.ประชุมสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ให้เร่งนำเครื่องจักรที่ฮับออกทำงาน ช่วยชาวบ้านขุดลอก ขยายคลอง อ่างแก้มลิง จัดสรรทุกเขตเท่าๆกัน ที่เหลือขอได้แต่ต้องน้ำเท่านั้น เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ ที่หอประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพ คณะผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ โดยก่อนพิธีเปิด พลตำรวจเอกสมศักดิ์ได้จัดประชุมคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้เน้นย้ำในเรื่องของเครื่องจักร เครื่องมือ ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดส่งไปอยู่ตามฮับที่องค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ ทั้งนี้พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ต้องการให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่เพื่อดูแลแก้ไขปัญหาของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาน้ำ คลองส่งน้ำ อ่างเก็บน้ำ ที่จะต้องมีการขุดลอก หรือมีการขยาย หรือมีการปรับระดับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เน้นย้ำสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้รีบนำเครื่องมือออกมาปฏิบัติการทันที โดยให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่สนับสนุนค่าใช้จ่ายเรื่องงบประมาณค่าน้ำมัน
อบจ.เรามันจะมีผลงานเพราะว่าต้องเข้าใจนะลงพื้นที่ไปเนี่ยลงกับสจ.ไปสจ.ทุกคนจะรู้เวลาไปกับผมเนี่ย ถามแรงมาตั้งแต่เมื่อไหร่2 ปี 3 ปี2 ปี 3 ปี 2 ปี 3 ปี เมื่อวานโผล่ไปสระ3สระนะ ซับน้ำไปทำไว้ ปี55เต็ม3สระ56มาเหลือสระเดียว เหลือสระเดียว แล้วก็แล้งยาวนานมา3 ปี 2 ปีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอบจ.เราเนี่ยทำงานตามความต้องการของชาวบ้านทำงานตามสถานการณ์ที่มัน สำคัญนะสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้คือเรื่องน้ำนะเพราะฉะนั้นเครื่องจักรลงไปแล้วให้เริ่มจากต้นทางลงไปปลายทางอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะภาพการส่งต่อเหมือนกับวิ่งผลัดนะเครื่องมือมันต้องเริ่มตั้งแต่ต้นทาง ไม่ใช่ว่าเครื่องมือโดดลงไปปลายทาง ลอกให้ตายอ่ะประตูน้ำที่บรรพตอ่ะน้ำไม่เข้าอ่ะจบ ไม่รู้จะลอกไปทำไม <laughs> นะเพราะนั้นแล้วเล่นตั้งแต่ประตูน้ำเลยแล้วพี่ทองเล่นประตูน้ำทุกประตูประตูน้ำทุกประตูต้องจบหมด ประตูน้ำจบแล้วก็ลอกไปยาวลงไปเลยส่งต่อกันไปจนถึงพี่รอง นะส่งต่อจนไปจนถึงหมูหนุ่ยนะผ่านหอยมาอะไรมาเนี่ย ส่งต่อกันไปจนถึงเจนลงบึงส่งต่อกันไปจนถึงวีรกูลลงบึง นะ ในส่วนของกบพระพยุหะเดี๋ยวดูว่าจะมาช่วยในโซนของโลดได้ไหมอ่ะนะจะมาช่วยได้ไหมน้ำเพราะน้ำตรงนั้นไม่มีเลยของตาคลีนี่จะลำบากหลายที่เพราะว่าคลองไม่มี คลองไม่มีก็ต้องหาที่ทำอ่างเก็บน้ำได้ปีละหนแค่นั้นเองนะ